อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว เรามีเทคนิคการจำดังนี้ค่ะ ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง มีพยัญชนะตัวไหนบ้าง มีตัวกอไข่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง เอ๊ะ แต่ยังไม่ครบ 9 ตัว มีตัวอะไรที่หายไปนะ ดอเด็กเขามีเพื่อนมาด้วยคือดอชฎาค่ะ และตอเต่ามีเพื่อนมาอีกหนึ่งตัวคือตอประตัก ทั้งหมดคือ 9 ตัว เราทวนกันอีกครั้งหนึ่งกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ดอชฎา ตอประตัก
อักษรกลางผันได้ทั้งหมด 5 เสียง มีเสียงอะไรบ้าง มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า
นักเรียนเคาะแถวแรกก่อนนะคะ ฟังเสียงครูนะ แล้วก็เคาะตามครูเลย กากาก้ากากา
กากาก้ากาก๋า
กากาก้ากากา
กากาก้ากาก๋า
กากาก้า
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 กากา
ก๊าก๋า
กากา
ก๊าก๋า
กากาก้ากากา
กากาก้ากาก๋า
ต่อไปแถวที่สองนะคะ จอจ๋อจ้อจ๊อจ๋อ
จอจ๋อจ้อจ๊อจ๋อ
จอจ๋อจ้อ
จอจ๋อจ้อ
จ๊อจ๋อ
จ๊อจ๋อ
จอจ๋อจ้อจ๊อจ๋อ
จอจ๋อจ้อจ๊อจ๋อ
คราวนี้นักเรียนเรามาดูแถวเตานะคะ ครูอยากรู้ว่าเต่าเสียงอะไรคะ
เตาเต่า เต่าเสียงเอกค่ะ
ต่อไป น้ำเต้า คำว่าเต้า เสียงอะไรเอ่ย
เตาเต่าเต้า เต้า เสียงโทค่ะ
คราวนี้เวลาครูเล่นเกมนะ ครูจะใช้ลูกเต๋า คำว่าเต๋าเสียงอะไรคะ
เตาเต่าเต้าเต๊าเต๋า เต๋า เสียงจัตวาค่ะ
กากาก้ากากา มีอีกาในนาห้าตัว กีกี่กี้กีกี มีลามากี่ตัว กูกูกู้กูกู อากูไปกู้เรือในทะเล กอก่อก้อกอกอ ตาสีก่อไฟในเตา เกเก๋เก้เก๋เก๋ นาฬิกาเก๊ โกโกโก้โก๋โก๋ เขาทำตัวโก้